แต่งเพลงหาเงินรักษาพ่อแม่ ครูสลาไม่เคยอายเกิดมาจน ครูสลาพอใจกับสิ่งที่มี คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับครูเพลงชื่อดัง ครูสลาเจ้าของเพลงดัง และสร้างสรรค์ผลงานเพลงคุณภาพมาแล้วนับไม่ถ้วน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ชีวิตของครูคนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อย จนกลายเป็นที่รู้จัก เป็นที่รักและเคารพของใครหลายๆคน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเขาคนนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เจ้าตัวนั้นเกือบหมดหวังกับวงการเพลงมาแล้ว หลังจากที่ได้พยายามมากว่า สิบเอ็ด ปี ที่คอยส่งผลงานเพลงไปยังค่ายเพลงดัง แต่ก็ไม่เคยได้ผลตอบรับกลับใดๆ จนเกือบถอย เพราะตอนนั้นแม่ก็ไม่สบาย ต้องดูแล และต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งก็ต้องใช้ทุนจำนวนมาก ในอดีตนั้นเจ้าตัวเป็นคุณครูน้อย สอนนักเรียน ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทุนเยอะสักเท่าไหร่ จึงสอบอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะได้เป็นครูใหญ่ เรียกได้ว่าพยายามทุกทางจริงๆ จนในที่สุดก็ได้รับข่าวดี เพราะผู้ใหญ่ทางค่ายเพลงที่เคยส่งไปนั้น ได้ติดต่อมาเพื่อที่จะให้แต่งเพลงให้กับนักร้องดัง อย่างมนแคนแก่นคูน จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสามารถที่ไม่เป็นสองรองใคร จึงทำให้เป็นที่พูดถึงกันอยู่มาก จนกลายเป็นครูสลาที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้ และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโด่งดังมาก แต่ก็ไม่เคยทิ้งชีวิตติดดิน และยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่ติดกับทุ่งนา บรรยากาศดูเป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนและคิดงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นับว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขและลงตัวไม่น้อยเลย